ครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นข่าวใหญ่ที่อมรินทร์ทีวีตามก่อนนะฮะเรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้วกลายเป็นฆาตกรไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะเพราะผู้ใหญ่บ้านต้องได้รับความยอมรับจากสังคมและที่มันน่าตกใจก็คือผู้ใหญ่บ้านคนนี้ฆ่า2ศพในอดีตยังติดคดีเก่าอีก1ศพคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเรากำลังติดตามและตำรวจเองเขากำลังตามล่าผู้ใหญ่บ้านปืนโหดรายนี้ชื่อว่านายอุทัยเนี่ยนะครับแก้วมณีขออภัยศรีสุวรรณนายอุทัยศรีสุวรรณเนี่ยคุณผู้ชมฮะลงมือสังหารวัยรุ่น2คนตายคากระท่อมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่า2คนนี้น่าจะมีการรวมตัวหรืออาจจะด้วยความเคารพนะจะไปส่งไปเสพอะไรหรือไม่และประวัติของผู้ใหญ่คนนี้ก็ทราบว่าในอดีตเคยยิงคนในบ้านพักมาแล้วด้วยเหมือนกันคดียังอยู่ในชั้นศาลกลายเป็นว่าตอนนี้3ศพแล้วนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทลุงคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เมื่อวานเราออกอากาศไปล่าสุดผมดูภาพบุกจับหน่อยนะฮะ ปรากฏว่าวันนี้ชุดของท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะแล้วก็ผู้การกองปราบสั่งให้ทางด้านของรองผู้กำกับ6กองปราบพันตำรวจโทวริศรมัจฉานำกำลังบุกจับผู้ใหญ่บ้านปืนโหด3ศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะที่เห็นนี่คือกองปราบนะครับผู้ชมฮะไปจับได้ที่ไหนอะฝ้าย
หนีไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะ จุดเกิดเหตุคือพัทลุงนะคะ แล้วเมื่อวานนี้วงจรปิดที่เราได้มาคือขับรถกระบะมาเรื่อยๆ 20 กว่าโล สุดท้ายจอดรถทิ้งหนีต่อมากบดานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ
นี่คือวินาทีตอนอ่านหมายจับนะครับซึ่งก็แน่นอนทำไมตำรวจต้องใส่ชุดเกราะก็เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมีประวัติก่อนหน้านี้1ศพและมาบวกกับ2ศพเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาฟังเสียงตอนอ่านหมายจับหน่อยนะฮะ
พบญาติลุงนะครับ หมายที่จ142/2565นะ ลงวันที่ 28 เมษายน 2565 นะครับ ด้วยนายอุทัยศรีสุวรรณนะครับ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ได้พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต หรือมีอาวุธปืนติดตัวนะครับฉะนั้นให้จับตัว นายอุทัยศรีสุวรรณนะครับ ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรเกาะนางคำอำเภอปากยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งเรารับไหมตามข้อกล่าวหานี้
แล้วทีนี้ดูว่าเป็นตามบัตรเนี่ยคนเดียวกันไหมดูเลข 13หลัก
นะครับ เป็นบุคคลคนเดียวกันนะ ครับ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ก็ได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะพบญาติแจ้งญาติทราบถึงที่ควบคุมในครั้งแรกนะครับ และหากมีการเจ็บป่วยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษานะครับ ครับ รับนะ
แจ้งญาติก่อนนะ
เนี่ยญาติอยู่เนี่ย
นี่ไงญาติเจ้าของบ้าน
นี่ก็ญาติคุณเจ้าของบ้านนะ
อ๋อ
โอเค
เจ้าของบ้านเนี่ย
นะ ลุงนะครับ หมายที่จ142
คือต้องยอมรับนะว่าชุดจับกุมเนี่ยอันนี้มีมาตรฐานมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ จะรับไหมโทรหาญาติได้นะ
แจ้งสิทธิ์
ทั้งที่ไปโยงกับคดี2ศพก่อนหน้านี้ที่มันบีบหัวใจที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างกรณีน้องยงยศที่ตายคากระท่อมเนี่ยนะฮะคือถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าย้อนหลังให้ฟังเนี่ยนะฮะคือก่อนที่น้องจะสิ้นลมเนี่ยพ่อน้องมาประคองน้อง น้องก่อนจะตายพูดมาคำหนึ่งว่าผู้ใหญ่อุทัยเป็นคนฆ่า และกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ที่อมรินทร์ได้มาตามเส้นทางต่างๆเดี๋ยวลองเพลย์ภาพกล้องวงจรปิดหน่อยดิฮะ ประเด็นก็คือว่าวันนี้ตำรวจเข้าไปแกะรอยมานะฮะว่าตั้งแต่การตั้งวงสังสรรค์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าผู้ใหญ่ทำไมกลายเป็นบุคคลที่ถูกหมายหัวที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมฮะในวงกินเหล้าในกระท่อมเนี่ยคุณผู้ชมฮะณตอนนั้นเนี่ยมันมีเจ้าของขนำชื่อพี่ธวัชชัยแกกลัวแบบชนิดที่ว่ากลัวแบบหัวซุกหัวซุนเลยนะฮะเพราะแกบอกว่าตอนนั้นผู้ใหญ่มาแล้วก็นั่งดื่มนั่งกินกันส่วนพี่ธวัชชัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกออกไปวางไซเพื่อดักปลาในทะเลแกกลับมาอีกทีหนึ่งแกพบว่าน้องสองคนยงยศกับสลาวุธถูกยิงหัวตายแล้วคากระท่อมส่วนทางพ่อของน้องยงยศมาประคองร่างลูกลูกบอกผู้ใหญ่ฆ่าผมลูกใหญ่เป็นคนยิงและน้องขาดใจตายเลยจนเมื่อคืนนี้ตำรวจไปปฏิบัติการจับผู้ใหญ่ ที่บอกเนี่ยก็คือว่า2ศพคือปัจจุบัน
ค่ะ
27 เมษาแต่ในอดีตมีคดีครั้งเก่า
ใช่
อีก1ศพนะฮะ ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะหลังจากตำรวจไปล็อกตัวมาได้ผมอยากให้ดูภาพวันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เมื่อตอน1 ทุ่มที่เพิ่งผ่านมาอมรินทร์ตามข่าวนี้ตำรวจนำตัวผู้ใหญ่บ้านครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเข้าไปยึดอาวุธปืน
ใช่ค่ะ
ที่บ้านที่ก่อเหตุ
พอจับที่กระบี่ได้เสร็จนะคะก็ถามว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ที่ไหนทิ้งเอาไว้อีกจุดหนึ่งค่ะปรากฏว่าทิ้งเอาไว้ที่บ้านหลังหนึ่งที่สงขลาก่อนที่จะหนีไปยังจุดต่อไปทางด้านของตำรวจก็เลยนำตัวไปแล้วก็ไปขุดอาวุธปืนซึ่งเป็นของกลางนะคะก่อนจะนำตัวกลับท้องที่เกิดเหตุ
นี่ เดี๋ยวขอดูภาพเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยสิอันนี้คือกำลังจะไปขุดใช่ไหมหาปืนนะฮะ
หาปืนค่ะ
ซึ่งตอนนี้ ได้ ออกจากที่ ก็ได้ไปเรียน ออกจากนั้น เรามาถึงที่เรากลับมาวันนี้เลยบ้านที่ รถ ไม่ได้เข้าอยู่ตรงนี้
คือถ้าย้อนความกลับไปเนี่ยนะฮะทางผู้ใหญ่รายนี้เนี่ยมีประวัติไม่ธรรมดาเพราะวันนี้ก่อนจะไปจับตัวได้ท
ที่กระบี่ค่ะ
ี่กระบี่เนี่ยนะฮะตำรวจเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบุกไปค้นบ้านโดยทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะฮะพลตำรวจโทจิรภพให้ทีมของกองปราบแล้วก็ชุดสืบของพัทลุงเนี่ยฮะบุกค้นบ้านก่อนเพราะตอนแรกคิดว่าผู้ใหญ่อุทัยน่าจะมากบดานอยู่ที่นี่สุดท้ายเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยไปเอาหมายค้นเนี่ยนะฮะแสดงต่อพ่อของผู้ใหญ่หลังจากนั้นใช้เวลาค้น30 นาทีดูนะฮะ ในที่สุดก็ยังไปเจอปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอก นี่ฮะ ส่วนทางด้านของคุณพ่อเองเนี่ยไม่ยอมพูดอะไรเลย และเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ทีมงานลองเปิดภาพเมื่อกี้นี้ตอนหัวค่ำที่เขาพาไปค้นปืนเนี่ยนะฮะขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อย คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมคดีนี้ ทำไมเขาถึงได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทั้งที่ประวัติของผู้ใหญ่ไม่ธรรมดานะฮะ ประวัติของผู้ใหญ่เนี่ยยังคาอยู่อีกหนึ่งคดีฆ่า คุณโกศล คุณผู้ชมดูประวัตินะฮะไอ้ปี55เนี่ยตอนนั้นผู้ใหญ่ก็โดนแต่ต้องยอมรับว่าศาลยกฟ้องผู้ใหญ่พ้นผิดปี56ผู้ใหญ่โดนคดีฆ่าคนอีกแต่ปรากฏว่าหลักฐานมันอ่อนหลุดอีกจนกระทั่งปี61ฆ่านายโกศลแล้วก็27ฆ่าน้องยงยศกับน้องสลาวุธ3ศพนะฮะ วันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยเราได้ติดตามเรื่องนี้น้องยงยศเนี่ยแกเป็นลูกชายของรองนายกอบต.ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอบต.
ปรากฏว่าวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะกับทางด้านของ ชาวบ้านในที่เกิดเหตุต่างๆด้วยอย่างวันนี้คุณผู้ชมฮะชาวบ้านท่านหนึ่งเนี่ย ชื่อว่าคุณไฮดี้เราก็ถามว่าคุณไฮดี้ทำไมคนอย่างผู้ใหญ่ยังมีคนเลือกอีกทั้งที่มีคดีติดตัวสำคัญเห็นบอกเอาจริงนะคุณสมบัติเขาเนี่ยไม่เหมาะตั้งแต่ที่จะมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขายังมีประวัติเสพยาอีกแต่ว่าที่นี่มีผู้ใหญ่ลงสมัครคนเดียวถามบอกอ้าวทำไมอ่ะไม่แข่งกับเขากลัวตายฮะ เพราะประวัติเมื่อกี้ที่กางให้คุณผู้ชมดูมีแต่คดีฆ่าฆ่าแล้วก็ฆ่าไม่มีใครกล้าชิงตำแหน่งกับเขาฮะจนในที่สุดก็มาฆ่าอีก2ศพ วันนี้ ชาวบ้านก็ไม่สบายใจนะฮะเพราะตราบใดก็ตามศาลยังไม่เอาเข้าคุกเขาก็จะต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงฟังเสียงไฮดี้หน่อยฮะ
ในข่าวอ่ะคือพาไปบำบัดมาเห็นไหมคะแล้วก็ทีนี้เอามาลงผู้ใหญ่บ้านอันนั้นก็คือผิดไปแล้วข้อหนึ่งก็คือไม่สามารถลงได้แล้วอันนี้เขาก็กลัวอิทธิพลอ่ะ ก็คิดกันเอาเองค่ะก็เหมือนหมู่บ้านอื่นก็คือแบบ ครอบครัวเขาทุกคนเขาก็มีครอบครัวค่ะเขาก็รักครอบครัวของเขาถามว่าไม่มีใครรับได้หรอกค่ะแต่ว่าถามว่ามีคนกล้าพูดไหมไม่มีนะ
ถ้าพูดมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่
ก็แบบนั้นไง ขนาดนั้นคือพี่น้องเขาเองนะคะแล้วคนอื่นที่ไปมีเรื่องกับเขา
ครับอย่างที่บอกนะฮะล่าสุดหลังจากที่เมื่อตอนทุ่มหนึ่งพาไปค้นปืน
หัวค่ำที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เดินทางกลับมาถึงท้องที่เกิดเหตุแล้วนะคะสภ.เกาะนางคำก็คือที่พัทลุง
นี่
วันนี้ตำรวจกองปราบเนี่ยปฏิบัติงานเข้มเลยเพราะว่า3จังหวัดไปล็อกตัวมาไปหาอาวุธปืนและสุดท้ายนำตัวกลับมาดำเนินคดีเพิ่งถึงเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
นี่ คุณผู้ชมฮะนี่ต้องเป็นชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบนะฮะส่วนกลางต้องลงไปสางคดีโหดคดีนี้
ผู้ใหญ่ครับ
โดยทางเป็นชุดของกองกำกับการ6นะฮะ
วันนั้นมีเรื่องอะไรกันครับ
และคุมตัวนายอุทัยตอนนี้นักข่าวเราเจอไม่ตอบนะฮะฟังนะฮะ
เด็กปีนเกลียวผู้ใหญ่เหรอหรือว่ายังไงครับ เขาทำอะไรนะ เขาแบบดูหมิ่นเหยียดหยามอย่างนี้เหรอครับ พูดได้นะครับ
เห็นว่าตอนน้องณัฐดนัยณราชนักข่าวของเราถามเมื่อสักครู่นี้ตอนลงจากรถเดี๋ยวลองเพลย์ภาพอีกรอบหนึ่งก็ได้นี่นะฮะตาขวางเชียวนะฮะเห็นใช่ไหมฮะ คือประเด็นเนี่ยพยายามถามเรื่องแรงจูงใจ แต่ผู้ใหญ่ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ผู้ใหญ่ครับมีอะไรจะพูดไหมว่าเราก่อเหตุเพราะอะไรครับ
นี่ฮะ
วันนั้นมีเรื่องอะไรกันครับ ทำไมถึงได้ยิงทั้งสองศพครับผู้ใหญ่ครับ เด็กปีนเกลียวผู้ใหญ่เหรอหรือว่ายังไงครับ เขาทำอะไรนะ เขาแบบดูหมิ่นเหยียดหยามอย่างนี้เหรอครับ
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมฮะวันนี้หลังจากที่ล็อกตัวผู้ใหญ่ได้ เราได้คุยกับแม่ของผู้ใหญ่นะฮะก็คือป้าชินถามบอกว่าป้ามันคืออะไรเป็นผู้ใหญ่ไม่มีใครกล้าแข่งด้วยต้องให้แกขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่และปกครองลูกบ้านด้วยความหวาดกลัวของลูกบ้าน แม่บอกลูกชายเสพยาอ้าว
มีประวัติค่ะ แล้วแม่ก็บอกด้วยว่าคนตายทั้งสองคนก็เสพยาเหมือนกัน แล้วถามว่าทำไมลูกแม่เสพยาแล้วถึงไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านกับเขา แม่บอกก็ให้โอกาสเขาเผื่อว่าเขาจะกลับตัว
อ๋อเหรอนี่คือกลายว่าถ้าใครเสพยาอยากให้เลิกต้องมาชิงตำแหน่งผู้ใหญ่
โอ้ย
ประเทศอื่นเขาก็ไม่มีนะผมเชื่อว่าพื้นที่อื่นก็ไม่ทำนะฮะแต่แม่บอกให้เขาชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเขาจะได้กลับตัว
ค่ะ
เพราะเขาเสพยาฮะ เผื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านจะได้กลับตัว
อืม
สุดท้ายลูกแม่ฆ่าทิ้ง2ศพเลยแล้วคุณผู้ชมฮะสงสารเด็ก2คนเอาแหละถ้าเด็กผิดเรื่องเสพยา อันนั้นก็ว่ากันตามกฎหมายแต่ตอนที่เขาโดนยิงหัว2คนเนี่ยศพเนี่ยอยู่ใกล้กันเลยนะฮะในบ้านที่เกิดเหตุ เพราะฉะนั้นก็ให้ลูกมอบตัวแล้วก็หวังว่าลูกคงจะสู้คดีฟังเสียงคุณแม่ของผู้ใหญ่เนี่ยฮะ
ตรงนั้นคือตั้งแต่เกิดเหตุแกติดต่อมาหาพ่อหาแม่บ้างไหม
ไม่เหมือนตึงธรรมดาก็ไม่เคยโทรมาเลยเวลาไปไหน
อืม ตอนนี้เป็นห่วงแกไหมแม่คือแกจะไปกินไปนอนยังไง
ห่วง ห่วง
อืม
แต่ก็ไม่รู้ แต่ว่านายบอกว่าเออไม่รู้จริงๆนี่
เอออยากให้แกมามอบตัวไหมไอ้ผิดถูกค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ก็มาหมดแค่
อืมแม่ได้กินข้าวกินยาบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่ลูกชายออกไป
นอนไม่รับตัว
ก็นอนไม่หลับเนาะ ก็คือโทษทีนะคือในข่าวเนี่ยที่เขาบอกว่าแกเนี่ย ตรงจุดเกิดเหตุพบยาเสพติดปกติลูกชายเขาเสพไหม
ใช่อ่ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยเสพไหม
โบนัวเซเป้เหมือนกันโบติตายเอ็นเซเป้แต่ก็ไม่รับความจริง
คนที่ตายเขาเสพ
ใช่แต่ก็ไม่บอกความจริงเราอยู่ในบ้านเราจะรู้หรือเปล่าว่าบ้านหมู่บ้านนี้ก็ยี่คนแต่ไม่ซื้อยานั้น
แต่ไม่รับความจริง อ๋อ อืม แล้วลูกชายเราเสพไหม
ยังมั่งนะเนี่ยคือเรา
ก็มีบ้างเออแม่
ใช่
นี่แหละครับก็กระทรวงมหาดไทยจะเอายังไง ผู้ใหญ่ก็เสพนะฮะ หวังว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านจะเลิกเสพแล้วคุณผู้ชมดูฮะอันนี้ต้องขอบคุณตำรวจกองปราบนะฮะกองกำกับการ6ไม่ล่าคนอันตรายชาวบ้านก็ต้องกลัวกันอย่างนี้แหละฮะ คุณผู้ชมดูเส้นทางที่เรากางให้ดูเป็นยังไงฝ้าย
หลบหนีไปไกลนะคะจากพัทลุงจุดเกิดเหตุขับกระบะไป20กว่ากิโลเมตรไปจอดทิ้งเอาไว้ที่สงขลานี่ข้ามจังหวัดละหลังจากนั้นหนีต่อไปอีกค่ะ30กว่ากิโลเพื่อเอาอาวุธปืนไปทิ้งที่กระแสสินสงขลาแล้วสุดท้ายที่ตำรวจแกะรอยตามจับได้หนีไป188กิโลนะคะกบดานอยู่ที่บ้านพักแห่งหนึ่งอยู่ที่คลองท่อมกระบี่ระยะทางทั้งหมดเนี่ยเกือบ200โลแต่ตำรวจตามจับได้ในวันเดียวเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะที่ประวัติเก่าของผู้ใหญ่บ้านคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าแกมีคดีล่าสุดคือปี61ศาลยังไม่ตัดสินอีก1ศพย้อนกลับไป55วันนี้เรากำลังย้อนคดีว่าผู้ใหญ่แกก็ชนะเลือกตั้งแกมาได้เนี่ยนะฮะปี55คุณถนอมเนี่ยถูกฆ่าตายวันนี้เราไปเจอกับญาติใช่ไหม
เป็นพี่ชายของคุณถนอมค่ะสอบถามข้อมูลแล้วก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่อุทัยเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องจริงพี่ชายก็คือคุณเบิ้มเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนั้นมันไม่มีคนเห็นว่าใครเป็นคนยิงแต่ตอนนั้นที่มีการออกหมายจับผู้ใหญ่ตำรวจบอกว่ามีคนเห็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยมาด้อมๆมองๆอยู่แถวๆสวนยางคือเหตุการณ์วันนั้นคนตายไปกรีดยางอยู่นะคะแล้วปรากฏว่า คุณถนอมเนี่ยแกก็ถูกยิงตายโดยที่ไม่มีใครเห็นมือปืนแต่ก่อนหน้านั้นมีคนเห็นผู้ใหญ่ด้อมๆมองๆแต่ไม่เห็นตอนยิง เนี่ยแหละพี่ชายก็เลยคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ศาลยกฟ้องแต่ทีนี้เราก็ถามว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านทำไมเขาถึงมีเหตุจูงใจอะไรมายิงป้าถนอมทางฝั่งของพี่ชายเองรวมถึงชุดสืบวันนี้ที่เราพูดคุยบอกว่าถ้าพูดถึงแรงจูงใจในการออกหมายจับเนี่ยเนื่องจากว่าลูกป้าถนอมไปชอบน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านแล้วแกไม่เห็นด้วย
อ๋อ
จนสุดท้ายนี่มันเป็นปมแต่พอหลักฐานมันไม่มีพยานที่เห็นกับตาสุดท้ายศาลก็เลยยกฟ้องค่ะ
ก็ประมาณ ตี 3ถึงตี 4ได้นะ
ครับ
ผมก็กรีดยางอยู่ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งแต่ตอนที่ ปืนดังผมกำลังก้มกรีดยางอยู่แต่ ไม่รู้ว่าดังอยู่ทิศไหนไม่รู้ว่า
ประมาณกี่นัดที่เราได้ยินตอนนั้น
ประมาณที่ได้ยินประมาณสัก4 ถึง 5 นัด 5-6 นัดอยู่ตรงนั้นแหละแต่ประมาณนั้นแหละครับ
อืม ครับ
คิดยังไงอ่ะสงสารชาวบ้านแหละสงสารผู้ประสบเหตุ
อืม
สงสารผู้คนถูกยิงและสงสารพ่อแม่ครอบครัวกัน แล้วคนอย่างนี้ตอนนี้เขาอยู่อย่างหวาดผวาทุกบ้านเลยทุกหลังคาเรือน
ฮะเดี๋ยวคงต้องดูนะครับคือจริงๆถึงที่สุดแล้วเข้าใจว่าตำรวจคัดค้านการประกันตัวศาลท่านจะให้ประกันไหมยิ่งมีคดีเก่าศาลจะให้ประกันยากมากและพฤติกรรมหลบหนีคุณผู้ชมได้ยินเสียงชาวบ้านใช่ไหมได้ยินเสียงเหยื่อในอดีตทุกคนกลัวหมดเลย อ่ะ คุณผู้ชมฮะจับและกองปราบจัดการแล้วเนี่ยนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ